ก็คือลำดับที่1นะครับท่านผู้อำนวยการดรชาญประภาท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนนครนายกวิทยาคม และคุณครูอุไรวรรณศรีสุระคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
นครนายกวิทยาคม สง่างามสมเป็นสถานีการศึกษา สั่งสมอบรมปวงกุลบุตรธิดา สั่งเสริมปัญญาให้พัฒนาวิชาการ นครนายกวิทยาคม เราต่างเกี่ยวข้องผูกใจรักสมัครสมาน ด้วยรักสามัคคีไมตรีเพียรยืนยาว รวมมิตรกันช่วยเหลือเกื้อกันพัฒนา ยามเหนื่อยเราเพียรตั้งเป้าอ่านเขียนเรียนวิชา ยามเล่นลีลาปราชญาความคิดสมบูรณ์ ศาสตร์ศาสตร์เถิดเผยความเป็นไทยเทิดทูนที่ให้เกียรติสูงศิลปะวัฒนธรรม นครนายกวิทยาคม เราใฝ่นิยมสร้างความดีเป็นคุณธรรม นครนายกวิทยาคม สง่างามสมเป็นสถานีการศึกษา สั่งสมอบรมปวงกุลบุตรธิดา สั่งเสริมปัญญาให้พัฒนาวิชาการ นครนายกวิทยาคม เราต่างเกี่ยวข้องผูกใจรักสมัครสมาน ด้วยรักสามัคคีไมตรียั่งยืนยาว รวมมิตรกันช่วยเหลือเกื้อกันพัฒนา ยามเหนื่อยเราเพียรตั้งเป้าอ่านเขียนเรียนวิชา ฝากหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จะลืมพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูนั้นยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดอยู่ที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ อะไรคือความทรงจำที่คุณครูประทับใจมากที่สุดในการทำงาน
ความทรงจำที่ครูประทับใจมากที่สุดในการทำงานนะคะ คือคุณครูประทับใจความเป็นมิตร ความเป็นเพื่อนนะคะ ทั้งในส่วนของผู้บังคับบัญชา ในส่วนของพี่ในน้องเพื่อนแล้วก็ลูกๆทุกคน แต่สิ่งอื่นใดที่เหนือจากสิ่งอื่นใดคือประทับใจนักเรียนนะคะประทับใจกลุ่มนักเรียน ของโรงเรียนเราทั้งหมดค่ะ
สวัสดีครับ ผมดร.ชนันท์ประภาผู้อำนวยการโรงเรียนนครนายกวิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัด
ผอ. มีอะไรอยากฝากถึงผอ.คนต่อไปไหมคะ
อยากฝากก็คือทำไงจะทำให้ลูกหลานของเราที่เป็น เหมือนกับลูกคนที่สองของเราในนครนายกวิทยาคมเนี่ย ได้ทำหน้าที่ ที่ต้องการโดยเฉพาะอาชีพที่สุจริตแล้วก็มีรายรับรายได้พอที่จะดูแลครอบครัวพอที่จะดูแลผู้ปกครองพอจะดูแลคนอื่นได้และก็สร้างความเจริญให้กับนครนายกของเราครับ
มีอะไรที่ผอ.รู้สึกเสียดายหรืออยากทำเพิ่มเติมก่อนที่จะเกษียณไหมคะ
ถ้าเสียดายมันก็เสียดายที่เรามาเป็นเวลาน้อยไปนะถ้าจะอยู่ได้หลายปีเนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรที่พัฒนาได้เยอะ แต่ก็ยังดีใจที่ได้พัฒนาในช่วง2 ปีที่ผ่านมาก็หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผู้ปกครองเห็นแล้วก็โอเคนะครับได้เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง
คำถามสุดท้ายนะคะ
ครับ
ผอ.มีอะไรอยากฝากถึงคุณครูหรือนักเรียนก่อนที่จะเกษียณไหมคะ
ครับสำหรับคุณครูนั้นนะครับทุกคนก็ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจนะครับด้วยความดีนะครับที่ได้มอบให้กับฝ่ายบริหารที่ได้เชื่อฟังที่ได้ร่วมงานกันมานะครับก็เกิดความรักความอบอุ่นนะครับก็ขอขอบคุณคุณครูแล้วก็ท่านรองทุกท่านด้วยนะครับส่วนนักเรียนนั้นนะครับการเป็นนักเรียนเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่เราจะต้องเลือกแล้วว่าเราจะไปทางไหนโดยเฉพาะการที่เรามาเลือกเรียนนครนายกวิทยาคมนั้นนะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดมันเป็นความหวังที่ผู้ปกครองมีมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ผู้ปกครองต้องเสียใจนะครับอย่าให้ผู้ปกครองต้องผิดหวังกับตัวของนักเรียนทุกคนนะครับก็ขอฝากด้วย
แรงบันดาลใจ และเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับโรงเรียนของเราก้าวหน้า ท่านได้สร้างวิสัยทัศน์และทิศทางที่ชัดเจน และทำให้พวกเราทุกคนเดินไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและอนาคตที่สดใส
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้รุ่งเรือง
เนื้อเก้ากราบ สั่งสอนเรา อบรมให้เรา คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้
และที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน และก็นักเรียนทุกคนนะครับที่ได้มาทำงานด้วยแล้วให้ความสุขให้ความสนุกสนานให้ความเป็นกันเองนะครับและที่สำคัญที่สุดคือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆและฝากนักเรียนถึงท่านผู้ปกครองด้วยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ได้กรุณานะครับหลายๆคนที่ให้คำแนะนำมาหลายๆคนที่มีส่วนต่างๆที่เติมเต็มให้กับนครนายกวิทยาคมนะครับ สำหรับ ชีวิตข้าราชการนะครับที่มาถึงวันเกษียณนี้วันนี้ที่ผอ.ได้มาถึงวันเกษียณก็นับเป็นบุญวาสนาที่ผอ.ได้มีกับพวกเราทุกคนขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผมคุณครูเป็นคนพูดบนเวทีจับไมค์พูดไม่เก่งนะคะดังนั้นคุณครูจะขอฝากบทเพลงเอาไว้หนึ่งบทเพลงค่ะ ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆให้อบรมดูแลดัง ไม่ได้หวังเงินทอง โชคดีครูก็ดีใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม ตั้งใจ ให้เป็นคนเคนดี จะไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม ขอบคุณทุกคนค่ะ
ครูเป็นเสมือนเรือจ้าง อุปกรณ์สำคัญของเรือจ้างก็คือไม้พายนะครับที่พายส่ง ให้กับนักเรียนได้ประสบความสำเร็จสู่จุดหมายปลายทางในด้านความฝันของตนเองจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านทั้งสองจะได้ปลดเปลื้องภาระหน้าที่ในการทำหน้าที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากลับไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวขอเสียงปรบมือให้กับดร.ชานันท์ประภาและคุณครูอุไรวรรณศรีสุระครับ
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเข้าโลกคุณท่าน กตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณผู้ สุขชั่วนิรันดร
และนี่ก็คือทั้งสองท่านนะครับที่เกษียณราชการและที่จะเคลื่อนออกจากด้านหลังเวที นะครับกำลังเตรียมความพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดพิเศษให้กับท่านผู้เกษียณอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบอกเคย ถูกความรักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายคงส่งจดหมายผ่านสายทางเลยก็ขอเสนอ เพื่อทำให้ใจที่ไกลแท้หนอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วหนอ อ่อนแต่ยามพอหน้า พอห่างสายตาบ่หาใครต่อ หากที่อ้ายขอของใจว่างพอ รับรองเจ้าได้ ย่านมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวอย่างแฟนเพลินย่านแต่จะพลายใจ ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกล แต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ใจน้องบอกเคยรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิรู้เด้ว่า ที่ได้เบิ่งตาเวลา สั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮักได้มา
และนี่ก็คือ การแสดงจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ